สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเพาะมินิ อืมนั่นแหละมินิโอเค เราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะใช้แอป แอป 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 ibisPaint ค่ะ ดูโอเค เข้าไปในแอป ibisPaint เลย แล้วก็ไปที่แกลเลอรี่ <laughs> อ่ะ ต่อไปก็ กดบวกเลยนะคะ ตรงนี้ ต่อไปก็นำเข้ารูปภาพนะคะทุกคน อืม ต่อไปก็เอาภาพที่เราจะทำ อ่ะ อาจมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะทุกคน ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนมันน่าจะมีเสียงเยอะนะ <laughs> นี่นะคะ แนะนำให้เอาคิ้วออกนะทุกคน ถ้าใครมีสไตล์ของตัวเองก็ทำไปเลย <laughs> อ่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาใส่ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละคร นั่นก็คือการทำตา ใช่แล้ว เอาออกทำไม <laughs> เล่นมุก เล่นมุก อ่ะ แล้วก็ไปแต่สีที่เราต้องการ แล้วเราก็ปรับสีให้เราต้องการ โอเค พี่ไม่จะลองนะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ โอเค เพิ่ม layer กันนะคะทุกคน ต่อไปก็ไปที่ธรรมดา แล้วก็กด กด กดอันนี้ทุกคน อืมนั่นแหละก็จะกลายเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็ใช้ เป็น จ้า อ่ะ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะทุกคน อ่ะ อ่ะ แล้วก็อันนี้เลยค่ะ มันชื่อว่าปากกาค่อยๆจาง อืม นั่นแหละ แบบนี้เลย ต่อไปแล้วก็ไปที่รูปมือตรงนี้ ต่อไปนะคะเราก็กดตรงนี้ ให้มันทำงานนะคะ แล้วเราก็ปิวปิว <laughs> อันนี้ อ่า อู้ สวยเลยล่ะค่ะทุกคน เราก็จะเริ่มด้วยตาเป็นอย่างแรกตลอดเลย มันก็จะได้แบบนี้ ดูสิสวยมาก โอเค ถ้าใครลองแล้วชอบ แล้วก็จะ ปิว ดีมาก แบบ <laughs> เอาไปแทนที่กันนิดนึง <laughs> อ่า แล้วก็ลงสีไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อมันเกินแล้วก็ลบ อืม นี่นะคะก็จะได้แบบนี้เลย เสียงรบกวนเยอะมาก <gasps> ว้าว ตรงนี้มันเถอะ เออ ตรงนี้มาจากไหนเนี่ย โอเค มีความผิดพลาดนะคะ โอเค อะไร ก็จะ ไม่มีการ ไม่มีการ อะไร โอเค ต่อไปนะคะ เราก็มาใส่สีกันเลย มาใส่สีเพิ่มความอร่อย <laughs> จะประมาณนี้ แล้วก็ใส่สีม่วงเพื่อความอร่อย ใช่แล้ว ก็ระบายไปเลยนะคะ แล้วก็เพิ่ม layer ก่อนนะ เท่าที่พี่ไม่ทำทุกอย่างเลยนะคะ โอเค แล้วก็แบบให้มันเป็นแบบที่ทุกคนต้องการเลยค่ะ เอาแบบจังก็กดตรงนี้ ข้างล่างนี้ อ่า ตามที่มี่ทำเลยนะคะ ใครที่ดูไม่ทันก็ <coughs> สไลด์ดูได้เลย อืมอืม อู้ อย่าลืมนะคะตรงนี้ อ่า ไปที่เบลอ อู้รู้สึกมันจะ <coughs> เราได้กันด้วยหน่อย อ่า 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 นี่ค่ะทุกคน ก็อย่าลืมเบลอตรงนี้ด้วย ตรงข้างล่างล่างๆนี้นะคะ โอเค ได้แบบนี้เรียบร้อย กดบวก layer เลย เราจะมาใส่สีตากันนะคะทุกคน อ่า แล้วก็กดค้างไว้ตรงสีตรงตานะคะทุกคน ก็ กดธรรมดา แล้วก็กดเพิ่มค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ กดเพิ่มตรงนี้ อืม แล้วเราก็ระบายลงไป ว้าว สุดยอดอยู่ ใครที่ต้องการสีที่เข้มกว่านี้ ก็สามารถปรับให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค ก็จะได้แบบนี้เลย ซึ่งอันนี้คือสไตล์ของพิมมี่นะคะ ใครที่ไม่อยาก ใช้สไตล์ของคนอื่นก็สามารถใช้สไตล์ของตัวเองได้เลยนะ โอเค ต่อไปนะคะเราก็จะเบอร์แล้วก็ปิ้ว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  เอาใหม่เอาใหม่ ไม่จะไม่ชัดเท่าไหร่ปิ้ว แล้วก็ปิ้ว โอ้ยใหม่ใหม่ปิ้ว โอเคได้แบบนี้แหละ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วโอ้โหโอเคก็จะแบบนี้เลยนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาทำคิ้ว อ่าทุกคนคะ เมื่อกี้พักไว้ก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ เออมีคนเรียกเรา อ่าทำได้เสร็จแล้ว <coughs> ต่อไป เราก็จะมาลงสีกันเลยนะคะทุกคน หรือทำคิ้ว อ่ะ หมดกัน อืม อ่ะทำคิ้วชนะ โอเค นี่นะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่าง แล้วก็ใช้อันนี้เลยค่ะ ปากกาความรัก ปรับให้เป็นแบบนี้เลยนะ โอเค ของบางคนจะไม่เป็นเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลย ต่อไปนะคะ แล้วก็กดแช่ตรง เอ่อ ตรงนี้นะคะ กดแช่ตรงเงาผมตรงนี้ ที่พี่ทำให้ดู ติ้ว โอเคแบบนี้ แล้วก็ทำคิ้วเลย ของพี่มี่จะทำใหญ่ ใช่ ทำใหญ่ อืมผิดพลาดผิดพลาด แป๊บ อู้ผิดพลาดอีกแล้ว <laughs> อ่ะ ได้แล้ว แล้วก็ลบตรงส่วนที่มันเกิน แบบนี้ก็จะสวยขึ้นแล้ว แล้วก็ทำตัวอีกตัวด้วยนะคะ โอเค คิ้วแบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็เพิ่ม layer เลย เราจะทำหลาย layer มาก เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนกลับ เปลี่ยนกลับ โอเค อ่ะเอาเป็น brush เหมือนเดิม brush เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็จะกินพื้นที่พิมมี่ไปเยอะมากต้องรีบลงแล้วก็รีบลบนะคะเนี่ย <laughs> อ่ะ ดูสิ กี่วิ ไม่ใช่กี่วิสิ อืมอืมอืมเยอะเกินไป <laughs> อ่ะ เกินเลยมาเยอะแหละ โอเคโอเค มาทำผมกันเลย ตั้งเกิดธรรมดาก็กดเพิ่มนะคะทุกคน มาเลือกสีกัน เราก็กดแช่ตามปกติ เรียนมันจะเป็นการเรียนแบบ เป็นการเรียนแบบอะไร เป็นการเรียนแบบสีนะคะ โอเค ถ้า แล้วก็ ทำแบบนี้ เลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ใครต้องการให้มัน น้อยกว่านี้ก็ทำแบบนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ <coughs> ของพี่มันก็จะได้ประมาณนี้ เอามาทำของตัวนี้กันบ้าง อ่ะเรียนแบบตรงนี้ด้วย ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร มันชื่อไฮไลท์ใช่ไหม โอเค มันชื่อไฮไลท์ อืมอะไร <laughs> โอ้โหเก้านาที เยอะเกินไปนะ <laughs> อ่ะ ก็แช่ไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ ลงประมาณนี้ โอเค เราก็จะมาทำส่วนของไม้กางเขนเลยนะคะทุกคน อ่ะ เฮมี่ก็จะไปทำแบบนี้ ไม้กางเขนของคุณพี่ด้วย อ่ะ ได้แบบนี้แล้ว <laughs> สวย <laughs> ชมตัวเองได้เนาะ <laughs> แล้วลงสีไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ลงสีนี้ด้วย โอเค ปิ้ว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  ก็ลงสีโบด้วยโอเค มันชื่ออะไรกันนะ <laughs> มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็เบลอมันเลยค่ะเบลอมัน ใครที่ไม่อยากเบลอก็ไม่เป็นไรแต่เราจะเบลอมันเพื่อความสวยงามนะคะ อย่างนี้เลยแล้วก็เบลอเบลอไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้คืออะไรไม่รู้ เบลอให้หมดค่ะทุกคนเบลอให้หมดอ่ะ ก็จะได้เวลานี้สวยงามตามท้องเรื่องลืมตรงนี้ด้วย มีตรงไหนที่ลืมบ้างนะ น่าจะไม่มีแล้วโอเคเพิ่ม layer เลยค่ะทุกคน <gasps> มันช่างทำนานจริงๆว่างั้นไหม <laughs> ต่อไป เราก็จะมาทำผมกันเลย กดเพิ่มเหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็ทำทรงผมติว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  โอเคจะเป็นแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ก็ใช้บัตรอันนี้เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆจาง ประมาณนี้ โอ้ ว้าวสุดยอดมาก อ่ะทำตัวละครอื่นด้วยนะ อย่าทำแค่ตัวละครเราเดี๋ยวมันขี้งก ประมาณนี้ เพิ่มอีกเพิ่มอีก โอ้ มันจะเยอะมาก นาทีเยอะมากเกินไป การสอนก็ใช้ประมาณนี้ อ่ะ ปุ๊บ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  <laughs> กี่เยอะเกินไปหน่อย อ่ะ ต่อไปก็ใช้ทำตัวนี้ ทำรอยเปื้อนนะคะกดตรงนี้ มีความผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้นเยอะเกินไป โอ้ ผิดพลาดทางเทคนิคเยอะมากเลยนะทุกคน <laughs> โอเค งั้นเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน อืม สุดยอดมาก ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคน ทำเป็นเบลอ ใช่เบลอ ประมาณนี้นะคะทุกคน อืม ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ ก็ อืม นั่นแหละ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับการลงสี ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ เมมจะเต็มแล้ว <laughs>